อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดี สุผู้สุคนเลยนะครับ อยู่กับโอทำสิ่งที่ชอบครับผม วันนี้บ่มีหยังมาหาเก็บหอยปังครับ มาเก็บไข่หอยปัง พาไปเบิ่งเด้อว่ามันสิมีหลายบ่ผมบ่ได้อยู่เจ็ดมื้อว่ามันสิออกหลายบ่ครับ มีผู้อยากได้เนาะผมก็เลยว่าสิมาเก็บให้เพิ่น ผู้ใดอยากได้ก็คอมเมนต์บอกเลยเด้อครับเดี๋ยวผมสิเก็บส่งให้ครับ นี่ไข่แรก สวัสดีครับ อันนี้ไข่ใหม่ๆเลยครับน่าจะไข่มื้อคืน อันนี้ไข่เมื่อคืน โอเคเดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งนะครับ ไปกันเลยครับ ซอยผมรุ่นแน่เด้อครับว่าผมสิตกน้ำบ่ว่าโทรศัพท์ผม <laughs> มันสิตกสาบ่ <laughs> อย่าให้เป็นจังสันเด้อครับ นี่ครับเจออีกไข่หนึ่งแล้วครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะไหม้ครับ นี่ไข่ใหม่ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่ ปึ๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บออกมาเลยเด้อครับ เก็บออกมาเลย เอาไว้จังสีบ่ได้เด้อครับนี่เอาไว้จังสีบ่ได้ ถ้าเกิดห่อไว้หม่องนี้ปุ๊บ มดมันสิมากิน มดกินแน่อันนั้นกินแน่ มันก็สิ บ่ มันก็สิบ่ได้นะครับมันก็ฟักบ่หมดหรือว่าฟักอยู่แต่ว่ามันก็ ฟักได้น้อย เฮาไปฟักเองมันสิได้หลายครับ ใส่ ถังไว้อึ๊บ ไปกันต่อครับ อ่า ฮึบนี่ โอ้โอ้โอ้ ฮึบอืมอันนี้ค่อนข้างที่จะมักหกครับ อันนี้ก็น่าจะมือขึ้นครับ หอยนี่มันเป็น อันนี้ครับ ค่อนข้างที่จะหูครับว่าถ้าเกิดว่า ฝนสิตกนี่มันมันสิบ่ไข่ครับแล้วมันสิมาไข่มือตอนที่แบบ แบบว่า มันหูแล้วว่าฝนบ่ตกแล้วมันก็สิขึ้นมาไข่ประมาณนี้สูงจากน้ำอยู่ประมาณสามนิ้วครับ ถ้าเกิดมันไข่ปุ๊บนี่ฝนตกใส่ไข่จะเสียครับมันก็ไข่มันก็สิ ใส่บ่ได้เนาะไข่เน่า เข้าไปเลย ไปกันต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปต่อ โอ้โอ้โอ้ นี่ครับบริเวณสระ ที่มีพอพันธุ์พอพันธุ์แม่พันธุ์หอยปังเนาะครับ บริเวณสระก็เป็นเลยสระดอกบัวมีแหนนะผมเอาแหนมาปล่อยลงไว้ สระพอพันธุ์แม่พันธุ์อยู่บ้านก็มีด้วยครับมีอยู่ชุดหนึ่ง มีอยู่ประมาณ สี่คูครับสี่คู โอ้ไข่ตัวนี้ คือเขาไปมุดไข่คักแท้อันนี้ไข่ ค่อนข้างที่จะหลายมือเลยนะครับนี่ประมาณสัก น่าจะสามมือแล้วครับ อันนี้สามมือแล้ว อันนี้ไข่ประมาณสามวัน ออกเลย นี่ไข่ประมาณสามมือแล้วครับนี่ ค่อนข้างที่จะมีหมดกินแน่ยังแน่ โอ้โอ้ ไข่สามวัน ไปกันต่อครับเออ อู้ ได้สี่ชุดแล้วครับ มาเบิ่งว่ามันสิได้จักชุดมื้อนี้ โอ้ย อึบโอ้ อืม คุณครับนี่คือบริเวณรอบๆ ฟังผุนอาจจะบ่มีครับผมแนมเบิ่งแล้วบ่ค่อยเห็น ฟังผุนบ่ค่อยขึ้นบ่ค่อยออกไปไข่ครับไข่น้อย ส่วนหลายสิมีแต่แถวนี้ อ่ะนี่ผมเห็นอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมไปก่อนเด้อ โอ้อันนี้หลายครับ อันนี้สามห้างเลย สามลัง นี่หนึ่ง หนึ่งห้าง เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังไปก่อน ไข่นี่เฮาเอาไปฟักเองเนี่ยห้ามถึกน้ำเด้อครับห้ามถึกน้ำ ถ้าเกิดถึกน้ำมันสิบ่ฟักครับมันสิเป็นไข่เสียเลย โอ้ใส่ ใส่ไม้ไว้ครับ นี่ใส่ไม้ไว้ บางเทื่อมันก็ล้นเด้อครับบางเทื่อมันก็กรอบบ่แน่นดอก เดี๋ยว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  อ่านี่ใส่ไปแล้ว ไปเบิ่งอีกครับ อู้ตัวนี้เพิ่งขึ้นมาไข่ครับ ตัวนี้เพิ่งขึ้นมาไข่สดๆร้อนๆแล้วครับนี่นี่นี่ มีทายเบิ่งเด้อนี่ครับมันขึ้นมาไข่ ก็สิลักษณะเป็นแบบนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับ แม่มันสีไข่จังสิ นี่โอ้ เสียนสองรอบแล้วครับมันขึ้นมาไข่ไข่ตอนเช้า อันนี้ช่วงเช้ามันน่าจะขึ้นมาไข่ตอนประมาณสักตีสามครับ ตีสองตีสามมันใช้เวลาไข่โดนครับ หอย อันเดี๋ยวเราจะปล่อยไปก่อนเด้อครับเดี๋ยวเรา ค่อยมาเก็บเอาย่ำสายๆ เดี๋ยวผมจะเอาตัวข้างๆไปก่อน ฮึบ เราจะเอาตัวข้างๆไปก่อน นี่ครับตัวข้างๆมัน เอ้ย อันนี้ไข่น้อยครับน่าจะเป็นแม่น้อย <laughs> อันนี้ถ้าเกิดฟักน่าสิได้อยู่ประมาณทักห้าสิบตัวครับ ห้าสิบสี่สิบห้าสิบ สี่สิบห้าสิบตัว อ่าตอนนี้เราก็ได้มาหกชุดแล้วครับ โอ้ตัวนี้ควม อ่าเดี๋ยวผมพายาวเบิ่งอีกอู้เลิก จมน้ำซะเนาะผม โอ้ในป่านี่มีหลายครับ ในป่านี่มีหลาย นี่นี่นี่ อู้ <coughs> เดี๋ยวผมวางคุไว้ก่อน จะจมน้ำด้วยคุเอ้ย นี่ครับ อืมนี่นี่ห้างหนึ่ง อีกห้างหนึ่ง อีกห้างหนึ่งโอ้ สองห้างสามห้างครับ สามลัง ค่อนข้างที่จะโชคดีครับมื้อนี้ ได้หลายอยู่ไข่ออกหลาย อันนี้ส่วนหลายที่เป็นไข่ ไข่ของมื้อนี้ครับ มื้อนี้แหละโอ้ยมื้อคืน คืน เมื่อคืนไข่ใหม่ๆ เฮ้ยเดี๋ยวผมวางคู่ดีๆก่อนครับ ตกน้ำมาเสียดาย นี่เอาใครอยากได้ก็คอมเมนต์บอกผมเลยเด้อครับเดี๋ยวผมสิเก็บส่งไปให้เด้อครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงอยากหยังเนาะ เลี้ยงง่ายครับ มีคนซื้อหลาย กำลังนิยมกันครับร้านส้มตอกส้มตำหรือว่าซื้อไป แจ่วกิน จิ้มแจ่วซีฟอกซีฟู้ด แจ่วพริกป่นก็ได้ครับ นี่ครับอู้อันนี้ไข่ใหม่อยู่ครับนี่อันนี้เพิ่งไข่เซ็ตมือเช้านี่ อันนี้เพิ่งไข่เซ็ตมันหมาดเลยครับนี่ เดี๋ยวจะเก็บไปเลยได้ครับ เก็บไปโหลด จำแห้งบ่ค่อยได้ครับถ้าเกิดไข่ใหม่อยู่ แต่ว่า มันก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าไข่ข้างเทิงนี่ ไข่ข้างเทิงนี่มันสิบ่ค่อยฟักครับ บ่ฟักเลยแหละก็ว่าได้ครับไข่ข้างเทิงสิบ่ค่อยฟัก มันสิฟักจากข้างล่างข้างล่างขึ้นมาข้างเทิงครับ ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็สิออกเดี๋ยวเราเก็บตัวนี้ก่อน อึ๊บอู้ตัวนี้ค่อนข้างที่ใหญ่ครับอันนี้ก็ไข่ผึ่งไข่เซ็ตมื้อเช้านี่ครับ บางน่าจะน่าจะประมาณสักตีตีห้า อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อ่านี่ หอยปังครับมันใส่เวลาไข่ดนนะครับ ไข่ดน แต่ว่าระยะไข่ของมันนี่ สิบ่ดนครับหลังจากมันทำการอันนี้แล้ว ทำการวางไข่แล้วมันก็สิฟัก บ่เกินสิบห้ามื้อครับฟักหมดเลย ฟักหมด ฟักออกมาเป็นตัวหมดตัวใดบ่ฟักก็สิเสียเลยครับมันบ่แม่นเฮาอย่าสิเก็บไว้ครับมันบ่ฟักแล้วล่ะ อ่าเดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งข้างๆนี่อีก แต่ฟังพุ่นผมสิบ่ไปแล้วเด้อครับเดี๋ยวผมสิเบิ่งแต่หม้องนี้แหละ เพราะว่าหม้องนี้มันมีค่อนข้างที่มีหญ้ามีหยัง หลาย ปึ๊บ ข้างใน ข้างในบ่มีครับ อ่าไปดูตรงนี้ต่อ อ่าตรงนี้มีครับ ตรงนี้ฟังผีมีครับ เอ้าบ่แม่นตัวนี้โอ้ไข่เสีย <laughs> ไข่เสียไข่เสีย ไข่เสียนี่เป็นค่อนข้างที่จะไข่เก่าครับนี่ ไข่เก่า น่าจะไข่ตอนที่ผมไปมั้งครับนี่มันมีหมดเห็นบ่ครับหมดมากินมาหยังมัน ขาวแตกออกหมดเลย หมดมากิน นี่ครับบริเวณ บริเวณฝั่งนี้ผมสิบ่ไปเด้อครับนี่ผมพอแล้วล่ะผมเอาไข่สำนีก็พอแล้ว อ่ะสัตว์กะแค่นี้เด้อครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนำในเด้อครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำครับสวัสดีครับบ๊ายบาย